ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้ ก็ได้มีโอกาสน้อม สัจธรรม แล้วก็น้อมสิ่งที่มีประสบการณ์ ได้เกี่ยวข้อง กับพวกเราพุทธบริษัทสี่พร้อมทั้ง เกี่ยวข้องกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเรา ก็เป็น แนวทางนะ ที่เราต้องใช้ คำพูด เริ่มต้นจากใจ ที่จะต้องแยกจากกาย ไม่ได้เริ่มต้นจากกายแยกจากใจ เพราะสิ่งที่อยากจะมาพูด คุยกัน ในเรื่อง การเรียนรู้พระธรรมคำสอน ก็จะมีสิ่งที่ เกี่ยวข้อง ได้พบได้เจอกัน ก็มีในเรื่องนะที่ ประกอบไปด้วย กายและใจ หรือกายและจิต หรือจะเป็นรูปนาม ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องของสิ่งที่จับต้องได้ และสิ่งที่จับต้องไม่ได้ ก็อยากจะมา แลกเปลี่ยน การเรียนรู้นะซึ่งกันและกัน เพื่อจะเป็นแนวทางอย่างหนึ่ง ในการประพฤติปฏิบัติ พัฒนาตามพระธรรมคำสอน เราต้องน้อมสิ่งที่เป็นแนวทาง นะสองทางด้วยกันของการที่เรียนรู้ เพื่อจะเข้าถึงกระแสการดับทุกข์ทางใจ นะก็คือทางหนึ่ง เรียกกันว่าเจโตวิมุตติ ในสายที่สองเรียกว่าปัญญาวิมุตติ หมายถึงความหลุดพ้น จากการที่เรายึดมั่นถือมั่น ทั้งสองทาง เท่าที่เรา ได้ยินได้ฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านมี ประสบการณ์ ก็ได้มีโอกาสนะพูดจาแสดงธรรม ให้เราได้รู้ได้ยินกัน การที่ท่านภาวนา นะจนกระทั่งพิจารณาธรรม ในตัวในตนนะซึ่งจะประกอบไปด้วย ร่างกายธาตุสี่ แล้วก็มีวิญญาณครอง ในส่วนหนึ่งนั้น สิ่งที่พิจารณา นะ สิ่งที่เป็นนามธรรม นั่นหมายถึงสิ่งที่เป็น เรียกวิญญาณที่จับต้องไม่ได้ หรือจิตใจของเราจับต้องไม่ได้ การที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือกัลยาณมิตร นะสร้างความเพียรจากการเจริญภาวนา แล้วก็ไปสู่การพิจารณา ก็ทำให้เราได้ยินได้ฟังพร้อมที่จะคาดหวังตาม และกระทำตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านเจริญภาวนา นะอย่างหนึ่งอย่างใด ก็ได้ที่สามารถนำมาให้เหมาะสมกับเรา จะเป็น กำหนดหายใจเข้าออก เป็น พุทโธก็ดี ธัมโมสังโฆ หรือจะเป็นอย่างหนึ่งอย่างใดก็ดี ให้สมาธินั้นรวมตัวอยู่กับการภาวนา รวมตัวอยู่กับลมหายใจ เหล่านี้ ก็เป็นสิ่งที่เราได้พบได้เกี่ยวข้องกัน จนกระทั่งพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านสร้างความเพียร มุ่งมั่นนะจนจับต้อง สิ่งที่ปกติทั่วไปไม่ได้ฝึกไม่ได้อบรม ก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึงและเข้าใจกันได้ ในสมัยอดีตนั้นนะเราได้พบพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้ว นะท่านก็จะมีสกิดพวกเรา ที่ไป ร่วมฟังธรรมหรือไปร่วมทำบุญกุศลร่วมกับท่าน นะท่านก็สามารถมี คุณธรรมที่เรียก มีความรู้พิเศษ นะแนวทาง แบบนี้จะได้ความรู้พิเศษหลากหลายด้วยกัน จะเป็นอดีตที่ผ่านมา อนาคตที่มาไม่ถึง และสิ่งที่ได้ท่องเที่ยว ไปตามกำลังใจผู้ที่ ทำสมาธิภาวนาเมื่อจิตใจของท่าน รวมเข้าสู่ ฌานต่างๆนะก็ทำให้มีแต่ภาพอย่างรู้พิเศษ เหล่านี้เป็นแนวทางของการเจริญภาวนา และจะได้ยินได้ฟังเช่นกัน ท่านก็จะพิจารณากาย ซึ่งประกอบไปด้วยดินน้ำลมไฟ นะพิจารณานะจนกระทั่ง แตกฉาน การที่พิจารณาในขณะที่ นะท่าน ทำฌาน หรือสมาธินั้น ก็ทำให้ท่านมีเรื่องเล่ามากมาย นะส่วนที่เราได้ยินได้ฟังท่าน ท่านก็จะมีการตัดสภาวะ ที่เข้ามาให้เป็นทุกข์ จากการที่เราได้เห็นได้ยินกัน แล้วก็หลายท่านที่เราได้ยินได้ฟังปรากฏว่า ท่านจะเข้าใจ นะไตรลักษณ์ นะสามารถเห็นความไม่เที่ยง สามารถนะยับยั้งตัดสิ่งที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ได้อย่างฉับพลันทันด่วนว่องไว นะทุกขณะของท่าน ก็เป็นทางหนึ่งที่เรียกว่าการนำจิต เรียนรู้ การที่พิสูจน์การท่องเที่ยวต่างๆทางจิตใจของท่าน นะจริงหรือไม่จริงเท็จหรือเปล่า เราคนนอกเราไม่สามารถจะรู้ตาม หรือ ปฏิฆะตามหรือยินดีตามนั้นได้ แต่ก็ได้เห็นความเบิกบานของท่านนะ จนกระทั่ง นะมีสิ่งที่พิเศษหลายประการ นะบางท่านก็รู้วันตาย นะบางท่านก็รู้สิ่งที่เป็นอดีต นะบางท่านก็รู้สิ่งที่เป็นอนาคต สามารถสงเคราะห์ตนสงเคราะห์ผู้อื่นได้ ด้วย แรงแห่งการเจริญภาวนา เจริญวิปัสสนากรรมฐาน ก็คือการพิจารณาธรรม ในตัวตนของตน นะจนกระทั่งสามารถประหารการยึดมั่นถือมั่น จนหมดทุกข์ไปได้ นะเรียกว่าหมดทุกข์จึงเรียกว่าเข้าสู่อริยะ บุคคลนะนั่นหมายถึง แนวทางของเจโตวิมุตติ เรียกว่าคล่องแคล่วว่องไว นะ ตัดเร็วตัดไว นะรู้ทันเร็วรู้ทันไว สิ่งที่จะเข้ามาเกิดก็โดนตัดเสียก่อน ถ้าที่ได้ยินได้ฟังเนี่ยก็จะมีลักษณะ คล้ายคลึงกันแบบนี้ แต่ก็ไม่ได้หมายที่ยืนยันประการใดแต่สิ่งที่เราได้ยินได้ฟังได้เรียนรู้ ตามๆกันมา ก็เรียกว่าเส้นทางแห่ง เจโตวิมุตติสามารถดับทุกข์ของตนได้ นะยิ่งยิ่งขึ้น จนสามารถเห็นการเข้าไปในจิตในใจ แล้วทำให้ สิ่งนั้นไม่ไปก่อกวนได้ ไม่ก่อกวนหรือตัดเร็วตัดไวตัดได้ แต่สิ่งที่อีกแนวหนึ่งนั้น นะก็เรียกว่าแนว เจริญปัญญา หรือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็จะใช้คำว่า เจริญสุขวิปัสสโกประมาณแบบนี้ ก็ใช้กันได้ใช้ร่วมกันแต่ความจริงแล้ว นะ แนวทางที่สองอย่างนี้ เรียกว่าการ ฝึกเจริญปัญญา ก็จะต้องประกอบไปด้วย ใช้ความคิดกำกับความรู้สึก นะตาหูจมูกลิ้นกายสัมผัสอย่างนี้ จนกระทั่ง สมาธิก็ไม่ได้รุนแรง สมาธิเบาๆนะกลางๆต้นๆแต่สิ่งที่ฝึกรู้สึกในตัวในตน ในแรงกระทบน้อมหาจิตใจ นะจนกระทั่งเห็นจิตใจของตนนั้น คลายการยึดมั่นถือมั่น นะยิ่งยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆเนื่องจากวันนี้เราได้พูดจากันในเรื่อง ใช้จิตออกจากกาย แนวทางที่สอง แนวทางที่หนึ่งจะเห็นว่าผู้ที่นิยม นำจิตออกจากกาย นะออกไปภายนอก หมายถึงการ เจริญภาวนาเป็นเบื้องต้น เป็นท่ามกลางเป็นบั้นปลายก็สามารถนำจิตใจ ของตนนั้น นะโคจรไปเรียนรู้ภายนอก ได้ อย่างนี้ก็ใช้คำพูดจิตออกจากกาย เหมือนกัน แต่เราจะพิสูจน์ได้หรือไม่ว่าการที่นำออกไป ไปสู่ภายนอก จิตใจของตนนั้น นะยังคลายการยึดมั่นถือมั่น จริงหรือเท็จ ก็ต้องมาพิสูจน์กันให้มีสติ เห็นสภาวะของจิตใจของตนขณะที่อยู่กับปัจจุบันการ อยู่กับสิ่งที่เป็นจริงของชีวิต และสิ่งต่างๆที่ เราได้มีการพิจารณา ผู้ที่นำจิตออกจากกายในการเจริญภาวนา แต่เท่าที่เราเจริญปัญญา ก็ต้องน้อมว่า ออกไปไม่ได้หมายถึง ออกไปประหารภายนอก แต่นั้นหมายถึงการออกไปภายนอก นะแต่ถ้าหากว่าเรามีโอกาสฝึกอบรมตน แนวทางเจริญ สติเจริญสมาธิ พิจารณากายของตนใจของตน การรับรู้ของตน นะและน้อมไปหาอาการที่ใจเป็นทุกข์ จากการเกิดต่างๆนั้น นะอย่างนี้ก็จะเห็นจิตใจของตน นะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป นะเห็นความรู้สึกนึกคิดของตน อยู่กับสิ่งที่เป็นจริงของตน ด้วยเหตุของการที่เจริญปัญญา จึงไม่ได้นำจิตออกไปสู่ภายนอก เช่นกันเราก็ต้องน้อมเหมือนกัน การที่เราเรียนรู้เรื่อง อริยสัจสี่นั้น จะต้องประกอบการเข้าถึงกายถึงใจตามความเป็นจริง และพิสูจน์ความเป็นจริงกัน ว่าจิตใจของบุคคลที่ เจริญกรรมฐานพิจารณานั้น เข้าถึงความเป็นจริงของตน อย่างไร แต่เจริญปัญญาสามารถฝึกตนตามธรรมชาติของการมีชีวิต ไม่ได้นำจิตออกไปสู่ภายนอก จิตจะอยู่ภายในความคิดอยู่ภายใน จึงใช้คำพูดว่ารู้จักความคิด รู้จักสิ่งที่ต้องพูด รู้จักสิ่งที่จะต้องกระทำทางกาย นั่นหมายถึงบุคคลที่ นำจิตออกนอกนะ ร่างกายนั้น ความจริงถ้าหากว่าเราเรียนสติปัฏฐานเรียนเจริญปัญญา จิตนั้นนะไม่ได้ออกไปจากร่างกาย แต่จิตนั้นเรียนรู้เรื่องการวางของใจ โดยที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับกายที่ทำหน้าที่ ตามกระแสโลก นะจิตไม่หวั่นไหวนะทั้งที่อยู่ด้วยกัน นะแต่ว่าจิตอยู่ด้วยกันอย่างนี้ ก็เท่ากับว่าเราไม่ได้ยึดมั่นในกาย ทำให้จิตก็ไม่ เกิด ปรุงแต่งหรือทุกข์ยากตามสภาวะที่กายต้องรับจากการเห็นได้ยินได้กลิ่นได้ลิ้มรส ได้สัมผัส นะเห็นว่าอยู่ด้วยกัน แต่ออกจากความยึดมั่น เฉยๆ นะไม่ได้หมายถึงออกไปภายนอก อันนี้หมายถึงเจริญปัญญา เจริญสติปัฏฐาน เจริญพิจารณาความไม่เที่ยงของตน เนี่ยออกจากกายแต่อยู่ในกายของตนเนื่องจากจิตนั้น ไม่ไปร่วม ทุกข์ร่วมเวทนาร่วมยึดมั่นถือมั่น กับสิ่งที่ร่างกายของตนนั้น เป็นอยู่เป็นไปในปัจจุบันจะหลับตาก็ดีจะลืมตาก็ดี ก็จะอยู่ในตัวในตน อยู่ในความรู้สึกรับรู้ ว่าในขณะนี้ร่างกายนั่งอยู่ ในขณะนี้จิตใจ ก็อยู่กับที่ร่างกายนั่งอยู่นั้น แต่ไม่ เคลื่อนไหวไม่ปรุงแต่ง ถึงความอยากมีอยากเป็น อยากได้ครอบครองจนมีสภาพความโกรธความโลภ ความหลงเข้าไปก่อกวนจิตใจได้ นั่นหมายถึงเหมือนกับการที่เราจิตแยกแยะออกจากสิ่งที่ยึดมั่น ไปสู่สิ่งที่คลายการยึดมั่น ง่ายมันดูแล้วเหมือนจะง่ายถ้าเราได้ยินได้ฟังนะสองทางอย่างนี้ แต่อย่างไรก็ตามการที่เราได้มีโอกาส ฝึกอบรมตนนะตั้งแต่เริ่ม การเจริญการกุศลสร้างทานภายนอก สร้างทานภายใน นะทานภายนอกหมายถึงการอนุเคราะห์ปัจจัยสี่ภายนอก นะพร้อมที่จะน้อมหาจิตใจตน ว่าขณะที่เราจะทำหรือก่อนทำนั้นจิตใจของตนเป็นอย่างไร ใจของตนมีความฟูหรือไม่ ถ้าใจของตนนั้น นะเริ่มต้นเห็นความฟู แต่เราพัฒนายิ่งขึ้นใจเราเริ่มไม่ฟู แสดงถึงการที่เราสั่งสมบุญบารมี นะเป็นเหตุทำให้ จิตใจของตนนั้น ออกจากสิ่งที่เป็นทุกข์ ในขณะที่เรารู้ว่านั่นคือร่างกายของเรา แต่จิตใจถูกยกออกนะไปโดยมีสติ เห็นสภาพ ของกายของใจตนเอง นะพวกเราทั้งหลายที่มีโอกาส พิจารณานะเจริญปัญญา เมื่อเข้าถึงกระแสต่างๆเราก็จะเห็นความเบิกบาน ในจิตในใจไม่หวั่นไหวไปตามกระแสโลก ที่โลกทั้งหลายนั้นเป็นไป จึงใช้คำว่าจิตออกจากกาย แต่อยู่ในกายนั่นเอง ไม่ได้โคจรหลุดไปภายนอกประการใด นั้นต้องเรียนรู้ว่าสิ่งที่เราเห็นความเบาสบาย ก็คือสิ่งที่เป็นจริงของตน ว่าการที่เราน้อมให้มีสติเห็นสภาพจิตใจ นะดูแลร่างกายของตน แล้วก็ดูแลหน้าที่นั้น แสดงถึงผลเกิดขึ้นในปัจจุบันการ จิตนั้นออกจากทุกข์ก็คือคลายการยึดมั่น แต่อยู่กับความเป็นจริงของชีวิตนั่นเอง นะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราก็มีโอกาส มาพูดคุยกัน เรื่อง เอาจิตออกจากกายในเนื้อแรก เป็นเนื้อของการเจริญสมถภาวนา นะและจึงนำจิตออกไปสู่ภายนอกร่างกาย ไปเรียนรู้นะไปเสพสิ่งที่ทางตาทางสัมผัส ต่างๆภายนอก นะจะเห็นว่าคนละทาง นะเช่นทางที่หนึ่ง แนวทางเจโตวิมุตติหลุดพ้นด้วยการเจริญจิต นะ สายที่สอง ก็เป็นเรื่อง เจริญไปด้วย สติปัญญาก็คือเรื่องของความเป็นจริงของการใช้ชีวิตประจำวัน จะครองเรือนจะมีกิจกรรมต่างๆก็เป็นเหตุทำให้ จิตใจนั้น นะ ออกจากการยึดมั่น ไม่ได้ออกไปจากร่างกายแต่อยู่ด้วยกันกับร่างกาย เท่านั้นเอง วันนี้ก็พอสมควรกับเวลาขอน้อมนำคุณงามความดีในพระรัตนตรัย มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดี ทั้งหมดทั้งปวงนั้นมอบหมายพวกเราพุทธบริษัทสี่ จงเจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภาษีสวัสดีครับ